สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งเกี่ยวกับการรับเงิน 5,000 บาทนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 กลุ่มนะคะที่อดรับเงิน 5,000 บาท ลงทะเบียนแล้วก็ไม่ได้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันนะคะสำหรับเราไม่ทิ้งกันวันที่ 30 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมาผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เปิดเผยว่าหลังจากที่ประชาชนลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเสร็จสิ้นแล้ว และได้รับการยืนยันว่าส่งข้อมูลถูกต้องให้รอตรวจสอบข้อมูลและแจ้งผลกลับไปยัง SMS ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ไม่ต้องติดต่อกลับมาที่หน่วยงาน ซึ่งยอมรับว่าเดิมจะใช้เวลาตรวจสอบอย่างเร็วที่สุด 7 วันทำการ เพราะคาดว่าจะมีผู้มาลงทะเบียนประมาณ 10 ล้านคน แต่ล่าสุดตัวเลขไปกว่า 20 ล้านคน ก็อาจจะต้องใช้เวลาตรวจสอบนานกว่าเดิม ทั้งนี้การจ่ายเงินช่วยเหลือในแต่ละเดือนจะจ่ายเป็นรอบเดียว นั่นหมายความว่าใครที่ได้รับเงินช่วยเหลือก็จะได้เหมือนกันหมด ส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ในรายการที่ผ่านมาการตรวจสอบคุณสมบัติก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ หากยืนยันว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจริง ก็จะจ่ายครบ นับตั้งแต่เดือนที่ได้ลงทะเบียนไว้ งบประมาณที่เตรียมไว้ในโครงการ 45,000 ล้านบาท เพียงพอที่จะจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ 9 ล้านราย ซึ่งหากมีผู้ผ่านคุณสมบัติเกินกว่าที่คาดไว้ 3 ล้านราย กระทรวงการคลังก็เตรียมของงบประมาณเพิ่มเติมจากคณะรัฐมนตรี ซึ่งยอมรับว่าตัวเลขลงทะเบียนจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากเดิมไม่ได้รวมในส่วนของลูกจ้างประกันสังคมตามมาตรา 39 มาตรา 40 ไว้ ซึ่งมีอยู่กว่า 6 ล้านราย แต่ในจำนวนนี้ไม่ได้หมายความว่าจะได้รับผลกระทบเรื่องรายได้ทั้งหมด สำหรับเกณฑ์การพิจารณาว่าใครจะได้รับสิทธิ์มี 3 เกณฑ์ใหญ่ก็คือ 1. ต้องเป็นแรงงานลูกจ้าง หรือประกอบอาชีพอิสระ เช่น วินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ ร้านก๋วยเตี๋ยว ค้าขายเป็นต้น แสดงว่าต้องมีงานทำ 2. ต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ส่วนสถานประกอบการขนาดเล็ก มีลูกจ้าง 2-3 คน เช่นร้านนวดแผนโบราณ ถ้าร้านถูกปิด แรงงานที่ทำงานในร้านมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 3. ท่านได้รับผลกระทบจากโควิดอย่างไร จะต้องเป็นผลกระทบต่อรายได้ที่เป็นตัวเงิน เพราะมาตรการเป็นการชดเชยรายได้ที่หายไปจากโควิด ข้อมูลต้องชี้ให้เห็นว่าท่านถูกให้ออกหรือตกงาน รายได้หายไปจากงาน หรือว่าถูกลดวันทำงาน ถูกลดเงินเดือน ก็เข้าข่าย หรือสถานประกอบการถูกปิดบางกลุ่มอาชีพที่ชัดเจนว่าได้รับผลกระทบ เช่น แท็กซี่ คนอยู่บ้านมากขึ้น ทำให้ลดการเดินทางลง ส่วนคนที่ยังไม่ชัดเจนจะมีการติดต่อสื่อสาร เพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูล และให้ข้อมูลเพิ่มเติม สำหรับกลุ่มที่จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์ เช่น 1. ผู้ที่ได้รับผลกระทบจนทำให้ต้องทำงานที่บ้าน แต่เงินเดือนยังได้ครบ 2. กลุ่มที่ยังทำงาน แต่ยังได้รับเงินเดือนครบเหมือนเดิม 3. กลุ่มที่ตกงานมาเป็นปี หรือตกงานมานานก็จะไม่มีสิทธิ์นะคะ และ 4. กลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ปิดมาก่อนในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ ค่ะ และนี่ก็คือ เราไม่ทิ้งกันนะคะสำหรับ การที่จะลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ก็มีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 มากมายเลยนะคะ ประมาณ20 ล้านคนนะคะ ที่ลงทะเบียนไปแล้ว 3 วันนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ